สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียน นะครับลูกๆนักเรียนชั้นม สาม นะครับ ทุกๆคนนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับหยุดเรียนมา เกือบครบสองอาทิตย์แล้ว นะครับนะแบบฝึกหัด ที่หนึ่งนะครับในการเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์ที่ครูให้ไปนะครับเป็นยังไงกันบ้าง นะครับนะสำหรับวันนี้นะครับคุณครูธวัชชัย หอมหวลนะครับก็จะมี แบบฝึกหัดมาเพิ่มให้อีก สามแบบฝึกหัดนะครับ นะในการเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์การไล่สเกล C นะครับ นะ ในอาทิตย์ก่อนนู้นนะครับคุณครูก็ได้สอนนะครับนะตำแหน่งขลุ่ยต่างๆนะครับตำแหน่งโน้ต นะครับต่างๆ นักเรียนก็รู้แล้วโดเรมีฟาซอลลาทีโดนะครับอยู่ตรงไหน นะครับนะ อาทิตย์ที่แล้วก็แบบฝึกหัดเป็นโน้ตตัวกลมนะครับ นะในอัตราจังหวะ ซี ซี นะครับโน้ตตัวกลมก็จะมีความยาวที่สี่จังหวะ นะครับในวันนี้คุณครูก็จะมาเพิ่มนะครับในการไล่สเกลโน้ตตัวขาวโน้ตตัวดำและก็ขับเบสหนึ่งชั้นนะครับโน้ตตัวขาวก็จะมีอยู่สองจังหวะนักเรียนจำตรงนี้ให้ดีก็แล้วกันนะครับโน้ตตัวดำก็เป็นหนึ่งจังหวะและก็ขับเบสหนึ่งชั้นก็เป่าครึ่งจังหวะ นะครับนะ จะมีตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นะมาเริ่มจาก การทบทวนนะครับทบทวนโน้ตนะครับ ให้ก่อนก็แล้วกันนะครับในเรื่องของ โน้ตตัวกลมนะครับแบบฝึกที่หนึ่ง นะครับที่ครูให้ไป นะครับนะอย่างแรกนะครับนะลายแรกนะจะจะมีสองลายนะครับลายแรกก็ให้นักเรียนเป่า นะครับนะคุณครูก็ใส่ อักษรดรมนะโดเรมีอะไรให้ต่างๆนะครับเพื่อง่ายต่อการฝึกปฏิบัติของนักเรียน นะครับนะส่วนข้างล่างก็เป็นจังหวะกลองนะครับนักเรียนก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะว่าคุณครูทำไว้ให้ นะครับนะเคาะจังหวะให้นักเรียนได้ยินไปด้วย นะครับนะ ก็ ลองมาเริ่มต้นกันดูนะครับนะโน้ตตัวกลมนะครับมีอยู่สี่จังหวะนะครับในการเป่าก็จะเป็นสมมติว่าเราเป่าตัวหนึ่งครับ นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งห้องเพลง นะครับนะ ทีนี้เราลองมาดูกันเลยนะครับโดเรมีฟาซอลลาอยู่ตรงไหนนักเรียนก็คงจะรู้แล้ว นะครับนะ มาลองกันเลยนะครับช้าๆนะครับ ระวังนะครับหนึ่งสองสามไป โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ นะโน้ตตัวกลม นะครับสี่จังหวะคุณครูทบทวนให้เฉยๆ นะครับนะ ทีนี้ นะครับอีกรอบไหมครับ อีกรอบเนาะ นะครับลองอีกรอบนะครับใครที่ ได้หรือไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวค่อยมาฝึก นะครับกับคุณครูนะฮะ ค่อยๆฝึกนะมาเพิ่มเติมที่โรงเรียนในวันเปิดเรียนอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ อ่าขออีกรอบนึงนะครับขออีกรอบนึง นะครับนักเรียนยืดตัวตรงขึ้นนะครับนั่งตัวสวยๆนะครับ ระวังนะครับ หนึ่ง หนึ่งสองสามป้าย โอเคครับเวลาเป่าอย่าลืมคำว่า to นะครับ to จากที่เคยสอนไป to เบาๆนะครับเวลาย้อนกลับลงตัวโน้ตต่ำนะครับนักเรียนก็ค่อยหายใจค่อยผ่อนลมก็ค่อยเบาแรงเบาลม นะครับไปเรื่อยก็แล้วกันครับ มาดูนะครับแบบฝึกที่สองนะครับแบบฝึกที่สอง โน้ตตัวขาว นะครับซึ่งเมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วว่าโน้ตตัวขาวนะครับมีอยู่กี่จังหวะครับ มีอยู่ทั้งหมดสองจังหวะนะครับในอัตราจังหวะ สี่ สี่ นะครับโน้ตตัวขาวสองจังหวะก็จะเป่าเป็น ทู หยุดนะครับ ทู นะสองจังหวะต่อหนึ่งตัวโน้ต นะครับมาดูว่าเป็นอย่างไร นะครับนะเหมือนเดิมนะครับคุณครูทำโน้ตให้ นะครับตามห้องเพลงต่างๆนะครับนะ เพื่อง่ายต่อการปฏิบัตินะครับ มาดูกันเลยนะครับ เสียงละสองจังหวะนะครับ นะ เตรียมตัว หนึ่งสองสามไป โอเคห้องสุดท้ายนะครับจะเป่าเป็นโน้ตตัวกลมนะครับลากยาวเป็นสี่จังหวะ นะครับนะลองดูเสียงละสองจังหวะนะครับโด เร มีฟาซอลลาไปเรื่อยนะครับเสียงละสองจังหวะนะครับ อีกรอบนะครับมาดูอีกรอบนะครับ เตรียมตัวนะครับ นะ ค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ก็มันฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ได้เองนะครับระวังนะครับ หนึ่ง หนึ่งสองสามไป โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับ ได้หรือเปล่านะฮะนะนักเรียนก็ค่อยๆ ฝึกนะครับนะมันฝึกไปเรื่อยๆอ่ะทีนี้ คุณครูจะ ลองปล่อยจังหวะไปนะครับแล้วก็คุณครูไม่เป่านักเรียนลองปฏิบัติดูนะครับ ลองปฏิบัติดูนะ ครูจะนับให้นะครับ หนึ่งสองสามไป หายใจ สองห้องหายใจครั้งหนึ่งนะครับ หายใจ หายใจครับ หายใจ โอเค นะครับ แบบฝึกหัดที่สองก็ประมาณนี้นะครับนักเรียนก็ค่อยๆนะครับค่อยๆฝึก นะครับไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็คล่องเองนะครับ แล้วก็จะนำไปสู่การปฏิบัติเพลงต่างๆได้นะครับถ้านักเรียนไล่สเกล เก่งนะครับคล่องแม่นนะอ่าต่อไปนะครับแบบฝึกหัดที่สามนะครับวันนี้มีอยู่ สี่แบบฝึกหัดนะครับนะ แบบฝึกหัดที่สามโน้ตตัวดำโน้ตตัวดำมีอยู่ หนึ่งจังหวะนะครับหนึ่งจังหวะ นะครับนะก็ตามจังหวะตกเลยโด เร มีฟานะจังหวะเคาะโด เร มีฟานะตก นะครับหรือจังหวะเคาะนั่นเองนะครับตามจังหวะกลองที่คุณครูเขียน ให้นะครับนะ เราฟังก่อนหนึ่งรอบก็ได้นะครับลองฟังก่อนหนึ่งรอบนะ ดูโน้ตตามไปด้วยนะครับ หนึ่งสองสามป้าย เห็นไหมครับมันจะตามจังหวะเคาะ อ่าคุณครูมีให้สองรอบนะลองหยิบขลุ่ยขึ้นมาดู ป้าย โอเค ประมาณนี้เป็นไงกันบ้างครับ อ่าทีนี้เล่นพร้อมเลยนะครับเล่นพร้อมไปเลยตามจังหวะเคาะโด เร มีฟาซอนไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ อ่าเตรียมพร้อมนะครับ สองรอบนะครับสองรอบคุณครูจะเขียนไว้สองรอบหนึ่งสองสามมา เตรียมตัวนะครับนะรอบที่สอง สองป้าย โอเคนะครับอ่าทีนี้นักเรียนลองปฏิบัติดูนะครับคุณครูไม่เป่าแล้วนะ นักเรียนลองนะครับลอง นะครับไปทั้งสองรอบเลยนะครับเตรียมตัวยืดตัวตรง ยืดตัวขึ้นครับนั่งท่าให้สง่าผ่าเผยนะครับ ไปนะครับ one two three ไป ทันไหมครับอีกรอบนะครับอีกรอบนะใครไม่ทันก็ตามป้ายนะครับ ป้าย โอเค นักเรียนก็แยกประสาทหน่อยนะครับหาหูหูฟังจังหวะนะครับปากเป่า นะครับมือ ก็ปิดโน้ตนะครับตามที่เห็นนะครับตาก็ดูโน้ตนะแยกประสาทสัมผัสนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวครูจะพาบรรเลงอีกรอบนึงนะครับอีกรอบนึงนะ โน้ตตัวขาวโน้ตตัวดำนะครับหนึ่งจังหวะนะครับ หนึ่งสองสามมา หนึ่งสองสามไป โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับนะค่อยๆฝึกนะครับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เองนะครับ อ่าต่อไปนะครับต่อไป ตัวสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ แบบฝึกหัดที่สี่นะครับนะครับในการเป่าขลุ่ยไล่สเกล C นะครับ นะตรงนี้ก็จะเพิ่ม นะครับ ความเร็วมา ความเร็วก็เท่าเดิมนะครับแต่ การปฏิบัตินะครับอาจจะ เร็วขึ้นนะครับการปฏิบัติ นะครับ ในการเป่าตัวโน้ตอาจจะเร็วขึ้นนะครับแต่จังหวะเท่าเดิม นะครับโอเคจะเป็นเมื่อกี้จังหวะตกโด เร มีฟาซอนอย่างเดียวต่อไปจะมีจังหวะยกด้วยโดเรมีฟาซอนลาทีโดทีลาซอนฟามีเรโด นะครับประมาณนี้ นะครับอ่าเดี๋ยวลองเล่นดูก่อนนะครับคุณครูจะทำจังหวะกลองนะครับตามไปด้วย นะครับนักเรียนก็ ฟังจังหวะแล้วก็เป่าตามก็แล้วกันอ่าฟังหนึ่งรอบนะครับฟังหนึ่งรอบ นะ คุณครูจะให้เป่าสามเที่ยวนะครับ ฟังหนึ่งรอบนะ หนึ่งสองสามระว่าง ซอนลาทีโดทีลาซอนฟามีเรโด อีกรอบนะครับให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะ ป้ายโดเรมีฟาซอนลาทีโดทีลาซอนฟามีเรโด อีกรอบนะครับ เรมีฟาซอนลาที ลาซอนฟามีเรโด โอเคประมาณนี้โดเรมีฟาซอนลาที นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อ่า ลองดูนะครับ ลองดูนะ เป่าไปพร้อมกันเลยนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ไป ดูจังหวะเขียวๆนะครับ เส้นเขียวๆนะครับ ไป อีกรอบนะครับ รอบสุดท้ายนะครับ ไป โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ อาจจะงงจังหวะ ตัวหนึ่งนะคุณครูลบออกให้ นะครับ จังหวะกลองนะครับ เดี๋ยวลบออกให้ก่อนหนึ่งจังหวะ โอเค ครับ ดูนะครับ อ่า อีกรอบ อีกรอบนะครับ อีกรอบ ไปดูตัวโน้ตนะครับ แล้วก็ไปพร้อมกันเลยนะครับ อ่า แบบฝึกที่สี่นะครับ แบบฝึกที่สี่ เตรียมตัวนะครับ นะ สอง หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง สอง สาม ไป อีกรอบนะครับ อีกรอบนะ หนึ่ง สอง สาม ไป โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ <laughs> นะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ ถ้านักเรียนไล่สเกลตั้งแต่โน้ตตัวกลมตัวขาวตัวดำคล่องแล้วนะครับ ถ้านักเรียนแม่นแล้ว ถ้ามาไล่ตัวนี้นะครับ นะ ก็จะเกิดความชำนาญยิ่งขึ้นนะครับ ขอให้นักเรียนค่อยๆหมั่นฝึกฝนนะครับ นะหมั่นฝึกฝน เป่าทุกวัน นะครับ นะ ก็ ในสถานการณ์บ้านเมืองแบบนี้นะครับ นักเรียนก็นะครับหยิบขลุ่ยขึ้นมาเป่า คลายเครียด นะครับ แล้วก็ไล่สเกล นะครับ เดี๋ยว คลิปนี้นะครับ ก็นักเรียนเรียนในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึงวันที่ สิบ สิงหานะครับ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาค่อยมาเจอกันนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ให้นักเรียนหมั่นฝึกฝน นะครับ ฝึกจนเกิดความชำนาญ นะ แล้วก็จะเก่งเองนะครับ ใครได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวคุณครูก็จะมาเติมเต็มให้ที่โรงเรียนอีกรอบก็แล้วกัน สำหรับคลิปวันนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันวันที่ สิบเอ็ด ครับ ขอบคุณครับ